สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายใสพามาเบิ่งบักม่วงใหญ่เนาะค่ะเนาะ บักม่วงนี่ชื่อว่าหยังยายใสก็บ่รู้เด้อค่ะเนาะ เพิ่นให้มา
นี่ ดูสิ มือนะคะ มาเทียบ
เพิ่นให้มานะคะ เพิ่นให้มาหน่วยหนึ่งก็ประมาณโลหนึ่งหรือโลกว่าๆ พุ้นล่ะค่ะ อุ้ย สิบ่มไว้กินสุกค่ะ น้องเอิญสิกินดิบก็หน่วยหนึ่ง ยายใสสิบ่มไว้สองหน่วย ป๊าด บักม่วงยังปลูกได้งามแท้ โถ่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  เอิ้นชื่อบ่เป็น โอ้ย หนัก วางก่อนเด้อค่ะ หน่วยนี้แฮงใหญ่เติบ ใหญ่กว่าหมู่ โอ้ โถ่โถ่โถ่ คนมันเหลือแต่มาปลูกได้งามแท้ ง่าสิบ่กองปานหยังว่าหน่วยใหญ่ปาน ปาโธ่ ปาโธ่ เพื่อนๆ สามลูก โถ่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  มากินนำกันเด้อค่ะ หน่วยใหญ่ๆ เสีย โอ้ คือสิแซ่บนี่ บ่มไว้กินสุก กินไว้ดิบหน่วยหนึ่งเท่านั้นล่ะ <laughs> อยากรู้ว่าสุกเป็นจั่งใด พอบ่มได้แล้ว พอแก่จัดแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆ มาเบิ่งของใหญ่นำกันเนาะค่ะเนาะ ของใหญ่ของยักษ์ บักม่วงยักษ์เนาะค่ะเนาะ เอิ้นชื่อบ่ถืกค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมให้ยายใสกับน้องเอิญนะคะ สวัสดีค่ะ